Event mode กับ Infinite Event ก่อนแล้วกัน Event mode Zombie mode นี่มันอะไรกันเนี่ย Call of Duty หรือเปล่า ซื้อเลนด้วยเหรอ อะไรครับเนี่ย เลนสองเลนสามอะไรกัน Hell Killer When the Battlefield it boost you อ่านไม่ทัน Rabbit Hero ห้าร้อยไหนจัดมา โอเค โอ้ยเฮียเริ่มแล้วใช่ไหมอ่าเอาอันนี้ อันนี้มา โอเค เลือดพันเจ็ดแต่ไม่มีเงินลง ตรงนี้มีอะไรเนี่ย Mystery Box นี่ <laughs> มัน Call of เลยดีกว่า นี่ก็เล่นมา สิบเอ็ด wave แล้วยังไม่มีกล่องเลยหมายความว่ายังไงกัน นี่อาจจะต้องเล่นไปถึงไหน ก็คือโหมดนี้รวมๆก็คือ Call of Duty Zombie บัตรเอ่อ Tower Defense แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ ได้แต้มสูงสุดตามจำนวนที่เราไปถึง โอเค กล่องสุ่ม สุ่มหน่อย อะอะไรวะ This battle ends now สุ่มได้ลูเคียแล้วบอสก็เป็นลูเคียอะไรครับเนี่ย แต่จะว่าไปแล้วพี่ยังไม่เคยเห็น skill ของ Ice Queen เลยไหนดูซิ กูไม่อ่านแล้ว นี่กูเพิ่งอ่าน skill บนเสร็จแม่งยังมีอีกสองอัน เล่นไปเล่นมานี่มันก็อีเวนต์ลองตัวเลยนี่ว่า แค่กูลองไปด้วยได้แต้มอีเวนต์ไปด้วย เออเออก็ดีนะเอาตรง แต่มึงว่าห้าหมื่นแต้มเนี้ยวิม กูขาดอะไรก่อน ตัวตัว mythic เออใจใจใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ย อ่าฮะอ่าปะปะปะ
เหลือแค่ตัว Vanguard ดันโลเล่น โอเค let's go เออว่ะใช้นี่ แต่ตัวนี้ก็มีแล้วอ่ะ ใช้นี่ตัวนี้มีแล้ว Ice Manipulator อ่ะแต่หมดแล้ว
แล้วระบบเฮียเดี๋ยวจะตูดอ่ะ
โอ้
ปะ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 
โอเคแต่กูว่าเจ็ดหมื่นหกพันแต้มเนี้ยวิม
อุ้ยลูเคียต้องมาแล้วดิวะ
จริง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  บดากดขำๆซัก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 
อัส
Jack of all โอเคเอานี้แหละ แต่ว่าพี่ฟิวเนี่ยมี Serialize ลูเคียห้าตัวแล้วเนี่ยอันนี้เก่งไหม
โมนะพิเศษ
มึงไม่ใช่ไลออนไอ้สองแสนต่อรอบในเวลาสามสิบห้านาที กูออกเลยทีเดียวเจอกันแต่มึงว่าสองแสนเนี้ยวิมจะมีอะไรปะวะ
ก็ได้ไฟด้วย
ไม่มี
ยังไม่มี shiny ตัวหน้าตู้เลยต้องมาละจริงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว shiny มีไหมดูแป๊บ
กูดูฟิวเลยเฮีย
อุ้ยได้ shiny ได้ shiny กระต่ายได้ shiny กระต่ายอุ้ยอันนี้อ่ะใส่หน้ากากอุ้ยอุ้ย เป็นตัวธรรมดาตัวนี้ shiny โทชิโร่บางไคขั้นสองจริง
เออจริงจริงจริง
โทชิโร่บางไคร่างโตจริงฟาร์มต่ออู้ได้
ก็มีร้านอีเวนต์ให้แลกรีโลด้วยนะกับเมมโมเรียชา
ตามต่อเลยเหรอวะ
ขอบคุณมากครับมีร้านอีเวนต์ให้แลกด้วยแต่กูใช้ไปหมดแล้วแล้วก็ฟาร์มต่ออีกห้าสิบแปดล้านรอบ เอออะไรวิมอะไรอะไรอะไรวิมอะไรอะไรอะไรอุ้ย
ลูเคีย
มาแล้วใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยหมดแล้วหมดแล้วอุ้ยอุ้ยพี่วิมกูมาพี่วิมกูมา
รู้มา
อุ้ยมาไวจัด
อุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่วิมกูมาแล้วพี่วิมกูมาแล้วไงแล้วพี่วิมกูมาแล้วไง
มาอย่างไร
มาแล้ว
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยพี่วิมพี่วิมอุ้ย
อุ้ยไม่ทัน
อุ้ย
ดี
อุ้ยเขาเฮ้ยเฮ้ยกันแต่กูยังไม่เห็นอะไรเลย